ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เกิดอะไรขึ้น หลวงพี่แซม สารภาพกลางโหนกระแส เคยไล่ยิงโยมปอที่พัทยา หลวงพี่แซมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ ได้ออกมาเล่าความหลังเมื่อ สิบหก ปีก่อน เคยไล่ยิงโยมปอที่พัทยาก่อนมาเจอกัน ในรายการโหนกระแสวันที่ สิบหก มีนาคม หกห้า หลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ และหลวงพี่แซม ผู้ช่วยอาวาสวัดท่าไม้ เป็นแขกรับเชิญ และมีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร หลวงพี่ได้ยืนยันว่าโยมปอโรเบิร์ตได้บวชแล้วเมื่อตอน แปดโมงเช้าที่อำเภอสวนผึ้ง ณ สถานปฏิบัติธรรมสาขาของวัดท่าไม้ อยู่ในเขาสงบปราศจากความเจริญทั้งหลาย ทีแรกจะบวชกับวัดท่าไม้ แต่เราเช็คข้อมูลแล้วมันบวชไม่ได้ตามกฎหมาย ก็เลยเอางี้แล้วกันมีความตั้งใจ เราก็เลยบวชให้เป็นพราหมณ์ก็แล้วกัน แล้วก็หาทางออกให้เขา คือการบวชให้โยมแตงโม คือการบวชพระอาจารย์อยากให้ความจริงกระจ่าง คือเราอยากให้เขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกับเขา ต้องให้เขาไว้ใจก่อน เขาถึงจะพูด ให้เขามาบวชให้เย็นก่อน และพูดความจริงออกมา เขาไปอยู่ที่ต้นไม้ในป่าช้าใต้ต้นโพ ยกตัวอย่างถ้าพี่หนุ่มฆ่าคนตายแล้ว ต้องไปอยู่ในป่าช้า จะนอนหลับไหม นอนไม่หลับแน่นอน เพราะมันต้องหลอน มันอยู่ไม่ได้ หลวงพี่แซมยังได้เล่าความหลังว่า รู้จักกับโยมปอ สิบหก ปีแล้ว รู้จักด้วยการเป็นโจทย์กัน หลวงพี่เคยไล่ตามยิงโยมปอตอนเป็นฆราวาส ไล่ยิงที่พัทยา มันเป็นเรื่องระหว่างแก๊ง คือเพื่อนของทางหลวงพี่ มีเรื่องหลวงพี่เลยต้องช่วยเพื่อน เรามีคนน้อย ก็เลยต้องขับรถไล่ยิงเขา เขาก็จำเราได้ตอนเจอกัน ตอนเตรียมตัวบวชเมื่อ สามสี่ วันที่แล้ว เราเล่าให้เขาฟังว่าเขาคงจำได้หมด เขาก็ยอมคุกเข่ากราบหลวงพี่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ